ลุงไปขุด Nether มาก่อนลุงนี่ผมปะไปขุด obsidian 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 มันพวกนี้ดอกอะไรนั่นนะโอ้โหตามผมขึ้นมาแล้วลุงเดี๋ยวผมหานี่ก่อนเปิ้ลก่อยโอ้เซ็งอ่ะเสียเลือดแบบโง่ๆอ่ะไม่ได้โง่ๆสิเสียเลือดเพราะเน็ตอ่ะเซ็งเป็ดเซ็งฝุดๆสุดในสามโลกเน็ตแม่งเยอะมากเน็ตทูลุงไปอยู่ไหนแล้วลุงไหนละขุดได้ยังลุงบอร์เดอร์บีบหลังมาเลยเขาจุดนี้อยู่ไม่ได้แล้วแล้วลุงบอร์เดอร์บีบมาแล้วนะขึ้นมาก็ได้นะถ้าสมมติไม่ถ้ามันช้าไปขึ้นมาก่อนก็ได้ดู faster left the game น่าจะเน็ตนะครับตอนนี้เน็ตน่าไปทีละคน ลุงลุงขึ้นมาเลยลุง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 ต้องขึ้นแล้วลุงออเดอร์มันบีบมืดจะมืดแล้วด้วย ลุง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  ไปบ่ กินแอปเปิ้ลเลยเหรอ ลุงอย่าเพิ่งกิน ไม่ได้ เดี๋ยวกินนะอย่าเพิ่งกินนะ ลุงผมขอแอปเปิ้ลก่อนได้ไหมขอถือไว้ก่อน แบบเวลาเจอผมจะได้นั่นเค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 ไปตรงจุดนี้ก่อนป่ะลุง เฮ้ยเจอแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลลุงแอปเปิ้ลลุง เฮ้ยสวยได้อยู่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 โอเค เอ้า เก็บแอปเปิ้ลตรงนี้ไม่ได้ลุง ลุงแอปเปิ้ลเก็บไม่ได้ตรงเนี้ยลุงเห็นป่ะ นี่ พอของเต็มโง่โอเคไปลุงผมโง่ ลุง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 เราไปแล้วลุงเราไปแล้วลุงเราไปแล้ว ไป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  วิ่งเราวิ่งอย่างเดียวเลยลุง วิ่งไปศูนย์ศูนย์ ทางอาจจะได้แอบแล้วก็รอสแต็ปพวกเขาทีละคนแล้วล่ะลุง เพราะเลือดพวกเราเลือดผมน้อยมากเลย ใกล้จะศูนย์ศูนย์ละ มาหาเขาเดี๋ยวเราค่อยขุดลงทางนี้ ไหนเอ้าชิบหายแล้ว ตรงไหนลุงตรงไหน เออว่ะไอ้แม็กไอ้แม็ก ว่ะ ลุงผมถอยลุงลุงถอยลุงลุงใหญ่อะถอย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 เราไม่บอกเราไม่บอกครั้งนี้เราไม่บอกเราคนถอยเราคนถอยเราคนถอย เลือดเราไม่เลือดเราไม่สู้เลือดเราไม่สู้ ถอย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 ว้ายเยอะชิบหายเลย วิ่งเลยลุง วิ่งวิ่งวิ่งไปไปไป โอเคใกล้ศูนย์ศูนย์สุดๆเลยเราจะไปศูนย์ศูนย์ จะขุดดิ่งลงล่างเลย ลุงแถวๆนั้นแหละ ใต้ต้นโพต้นไทรเป็นคนเชื่อแล้ว เอ้า ขุดไม่ได้ จีจีเอ้าโอ้โห ไปสองคนเลยตัวเต็งกู ลุงลุงทางนี้ลุง ทางนี้ เจอแล้วฝั่งนู้นเฮ้ยโอ้โหดีเจฟันไฮ ไอชิบหายเอ้ยพลาด ลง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  ลงทางนี้ลงผมมีน้ำไม่อยู่ ลงลงต้องขุดลงละ ลงลงถึงแล้วนะ ตามผมมาลงตามผมมาตามผมมา ทีมพี่ทัวโคตรน่ากลัวเลยว่าดูฟัก สิบสองทำไปแล้วใครจะฆ่าแม็กกับลูกเอ้ย ที่เหลือเลยก็ไม่ได้มาดู ลงไวสิบเอ็ดเลย ก็หลุด มาแล้ว เสียงน้ำเสียงน้ำเสียงน้ำ อุ้ยโอ้โหดีนะไม่ขุดลง โอเค ลงทางนี้เลยไหมลงไม่ work ว่ะ ทางอื่นดีกว่า ทางนี้ ไอของมันจุกจิกจังวะ หืมกระเป๋ากูกูกระเป๋าเอ้ยท้องท้องลุงมาเจอท้องแล้วลุง ท้องแปดด้วยออกไปแปดชิบหาย โอ้ตัวเฮ้ยสี่ได้แปดได้แปดได้อีกลูกแล้ว เฮ้ยดีเจเป็นไฮเลือดเหลือน้อยอยู่นะ น้ำน้ำป่าไหลหลาก โอ้ยก็ นะผมขอเคลียร์ของก่อน อาพีซโอเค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  เคลียร์ของก่อน ลุง ลาพี่ตรงไหนลุง ตามต่อลงเราเนี่ยสายฟาร์ม We are farmer farmer ปอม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  We are farmer farmer ปอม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  ข้างเราว่าจะมีเพชรลุงเชื่อผม ผมเรียนมา <laughs> ไหน ลุงไหนเพชรมีเจอเพชรเหรอ ลาพิษ ไหนลุง ยังไม่ลาพิษเลยอ๋อขอลาพิษเหรอ งั้นเดี๋ยวผมทำเตาเผาก่อน โอเค โอ้ลุ้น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  วางน้ำวางน้ำลงวางน้ำ ลุงแบนต่อลุงใช้ skill ของจูคัส season ห้าลุง <laughs> ต้องใช้ skill ของจูคัส season ห้าลุง แม็กครอบครัว เรา ต้องได้แชมป์นะลูก เจอท้องได้แล้วท้อง ลุงผมนึกอะไรดีออกแล้วลุง ลุงมีนี่ป่ะ ลุงลุงมีต้นไม้ไหม ไม่มีต้นอ่อนไหมลุง ชิบหาย ไม่น่าเผาทิ้งเลย ไม่เจอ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  เออว่ะโอเค ถอยกลับมาเพื่อน โอ้ยแอปเปิลอีกลูกเลยนะถ้าสมมติมีลุงอยู่ไหนอะลุง ลุงอยู่ไหนลุงมาหาผมตรงจุดที่ผมวางที่นี่ดิ ลุงอยู่ไซ อ่า แดมสัน โอ้ชิบหาย เอ๊ะ เอ้าเจอศึก เอาโดนบอก ชื่อลุงไกลๆอ่ะ ลุงมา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 ขอขอนี่หน่อย ขอตัวช้างกับทั้งหน่อยลุง เออโอเค ตัวลุงวางทั่งให้หน่อยมีทั่งป่ะลุง โอเค เพิ่ม ความยากให้กับตัวเอง โอเค เรามี ให้ลุงเอาแอปเปิลทองนั่นเลยดีกว่าลุง ผม ลุงลุงใจเย็นลุง โอเคตาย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  โอเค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  ลุงใจเย็นลุง ค่อยค่อยค่อยลุงค่อยค่อย เอ้ย แม่ เริ่มดิน่ากลัวชิบหาย ลุงผมว่าเราควรจะไปเธออีกรอบว่ะ ลุงลุงนี่เห็นไหมเราควรจะไปเธออีกรอบหนึ่ง ตามนั้นนะเดี๋ยวเราจะผมจะไปทำเอ็นดาบ เอ่อ sharpness สี่ ครับชิบหายตัวครับอยู่ด้านบน โอ้ฉันเกลียดของพวกนี้มันรกซะเหลือเกิน สามโอเค นี่ ใช่ ไม่ดีเว้ยเฮ้ย เป็นชั้นอะไรดีวะ นี่ ชาร์ปหน่อย เฮ้ยลุงเราควรจะไปเธออีกรอบหนึ่ง ลุงทำทางอุ้ยลืมเก็บของ ลุงทำทางผมหน่อยได้ไหมลุง แอปเปิ้ล มีมีอยู่ผมมีอยู่สองลูกแอปเปิ้ลทอง ทางนี้ลงทางนี้ จะไปทำไอ้ แถวแถวนั้นเลย มุกโบราณมากไปลุงมีนี่นี่หว่า ลุงต่อเลยได้ไหม เฮ้ยลุงมีฟินไหม เดี๋ยวหน่อย ไม่มีแน่เลยถ้าทางแล้ว โอเคไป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 เราควรจะไปอีกรอบหนึ่ง กลับมาที่เดิม มีของเหลืออยู่ลุง อะไรกันนี่ ทอดตันป้าลุง ทางวนกลับมานี่หว่า what the fuck โอเคเราควรไปทางฝั่งข้างบน นี้โอเคมันทางที่เราบวกกันเมื่อกี้นี่หว่า มันก็ข้างบนนี่หว่า ต่อขึ้นข้างบนไปหาได้ต่อเดี๋ยว ขอเวลาเช็ดน้ำตาได้ไหม ไม่ใช่ ขอหาเวลแป๊บนึงนะลุง ทำช้ำเนี่ยสี่เลย จะไหวกันแม็กอยู่นะผมว่านะ เราต้องลุงเหมือนแม็กก่อนด้วยลุง โอเคนะ <laughs> เราเจอแม็ก เออถ้าเจอที่เหมือนค่อยว่ากันอีกทีนึง จี โอ้ยแม็กแม่งได้ของไปอีกแล้ว โอ้ my god พี่เบลโลอ่ะ อืม ตุ๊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 ลุงอย่าพุ่งลุงอย่าพุ่ง เคนลุงลุงมีเลเวลเท่าไหร่ลุง สิบห้าลุง enchant ดาบ sharp สี่ให้ผมหน่อยลุง โอเคเจอกัน part หน้าบ๊ายบาย